ภาษาดินวันนี้เสนอคำว่า ดินดี เวลาใครจะปลูกต้นไม้ก็ต้องการดินดี เพราะว่าถ้าดินไม่ดีอย่างเดียวเสียหายหมด ปลูกอะไรก็ไม่ได้ผล แล้วดินดีเป็นยังไง ดินดีนะต้องมีลักษณะดี3อย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือว่า ดินจะต้องร่วน โปร่ง สุย การที่จะทำให้ดินร่วน ดินโปร่ง ดินสุยได้ ก็จะต้องใช้อินทรีย์วัตถุ เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสด เพื่อจะทำให้ดินเนี้ยร่วน โปร่ง สุย แล้วก็มีธาตุอาหารด้วย ดินดีประการที่สองก็คือ ดินจะต้องมีลักษณะความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหารดี เพราะว่าต้นไม้ต้องการไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน เหล็ก สังกะสี ทองแดง โบรอน โมลิบดีนัม คลอรีน แมงกานีส ถ้าเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ควบคู่กับปุ๋ยเคมี ก็จะทำให้ดินเนี้ยดีมีธาตุอาหารครบตามความต้องการของพืช และดินดีประการที่3ก็คือ ดินจะต้องมีลักษณะทางเคมีดินดี คือมีความเป็นกลาง เขาก็จะวัดออกมาเป็นค่า pH ถ้า pH เท่ากับ 7 ก็แปลว่าดินเป็นกลาง ถ้าดินเป็นกลางแล้วมันดียังไง มันก็ดีตรงที่ว่าธาตุอาหารทั้งหลาย มันก็จะสามารถปลดปล่อยออกมาให้พืชเนี้ยได้ใช้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะปลูกต้นไม้ ก็จะต้องทำให้ดินดี เพราะถ้าดินไม่ดีปลูกอะไรก็ไม่ได้ผล อย่าลืมนะ ถ้าจะปลูกพืชก็ต้องปลูกในดินที่ดี และถ้าหากว่าดินของท่านมีปัญหา ปรึกษากรมพัฒนาที่ดิน หรือไปที่สถานีพัฒนาที่ดินใกล้บ้านท่านนะจ๊ะ